สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ข้างในก็จะเป็นครีมนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นครีมอะไร ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะคะ ก็ สภาพก็ถือว่า 80% นะคะ แล้วก็การจัดส่งก็ หลายวันเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณ 4 วันอะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ก็ข้างในมีการห่อกันกระแทกนะคะ กระปุกใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูนะคะ ก็ตัวนี้เป็นครีมผสมมะพร้าวนะคะ ที่ตัวนี้เขาบอกว่ารีวิวแน่นมากแล้วก็ ฮิตมากตอนนี้ แล้วก็มาดูนะคะ วันหมดอายุ ของผลิตภัณฑ์ก็ ยังไม่หมดอายุนะคะ เพิ่งผลิตเดือน 2 นี่เลย ก็ตัวนี้กระปุกนี้ ปริมาณ500 กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวนี้มันเป็นโสมครีมโสมมะพร้าวนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เด็ดแล้วก็รีวิวแน่นมาก เขาบอกว่าดำแดด ดำกรรมพันธุ์นะคะ เขาบอกเลยต้องมาลอง เดี๋ยวไปลองกันเลย แกะดูเนื้อข้างในนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องรอยแตกลายจุดด่างดำบนผิว ผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ ข้างนอกนะคะ ดูกล่องแข็งมากอะ ผลิตภัณฑ์ดูกล่องแข็งมากนะคะ อุ้ยดูสีสิ เดี๋ยวมาดมกลิ่นกันนะคะ กลิ่น มีกลิ่น เนื้อครีมเด้งๆนะคะ สีเหลืองอะ สีน่ากลัว เดี๋ยวลองนะคะ เดี๋ยวลองเนื้อสีกัน เขาบอกว่าซึมง่ายนะ ไม่รู้ว่าจะซึมง่ายไหมอะ เนื้อครีมนะคะ เขาบอกว่ากลิ่นหอมละมุนก็หอมจริงนะคะ แล้วก็ ทาง่ายไหม ทาง่าย แต่เหนียว เขาบอกว่าในรีวิวบอกว่าไม่เหนียวนะคะ แต่นี่เหนียว แล้วก็เดี๋ยวมาเทียบกันดูนะคะว่า มีความแตกต่างไหม มันก็มีความใสขึ้นนะคะ อันนี้คือครีมที่ทาครีมโสมมะพร้าวนะคะ กับข้างนี้ที่ไม่ได้ทานะคะ ก็มีความแตกต่างนะคะ มันรู้สึกว่า ฝั่งนี้ขาวขึ้น ขาวขึ้นจริง แล้วก็ผิวเนียน แต่ดูสี สีมันดูปลอมมากอ่ะ สีน่ากลัว เนื้อครีมมันเด้งนะ
บางคนเรียนจบอาหารมาก็ได้เป็น
อาจจะเป็นแบบว่าโสมสกัดเหรอ <laughs> มันก็เลยมีสีเหลืองๆ เนื้อครีม มันมีความมันอะ มันมาก ขาวไวไหมอะ เขาบอกว่าผิวขาวไว3เท่า โห อย่างนี้น่ากลัวนะเนี่ย ขาวไว ถ้าไม่ลองคือพลาดนะคะ ก็ขาวไวไหม ขาวไวจริง ปลอดภัย เขาบอกว่าขาวไว ปลอดภัย ผิวไม่บาง โอบอกเลยว่าขาวไวจริง ปลอดภัยอ่ะ โอไม่รับประกันนะคะ เพราะว่ามันขาวไว ขาวไวจริงๆอ่ะ ขาวเร็วมากอ่ะ แล้วก็ ดูสีน่ากลัว แล้วก็ผิวอะนุ่มชุ่มชื่นไหม ชุ่มชื่นจริง มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือผิวนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็กลิ่นหอมนะคะ แต่เรื่องความปลอดภัยอะโอไม่รับประกันนะคะ ตัวนี้
มันก็เลยไม่มีแรงเลย